跟老师ปิ๋ม一起学汉语吧 ไปเรียนภาษาจีนกับ老师ปิ๋มกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับเราซือปิ๋มอีกครั้งนะคะ วันนี้ในเรื่องของสมาชิกในครอบครัว เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำลองสถานการณ์ค่ะ จะเป็นการถามตอบเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าจะมีประโยคอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของประโยคการถามตอบสมาชิกในครอบครัว เด็กๆจะเห็นว่าจะมีการถามตอบระหว่างคนสองคนนะคะ ซึ่งในประโยคเหล่านี้ เราจะค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ อันดับแรกให้เด็กๆสังเกตรูปภาพด้านซ้ายมือนะคะ คือจะเป็นบุคคลสองคนค่ะกำลังสนทนากันอยู่ บุคคลแรกก็คือเด็กผู้ชาย ส่วนบุคคลที่สองก็คือเด็กผู้หญิงนะคะ ซึ่งเรามาดูบทสนทนาพร้อมกันค่ะ เด็กผู้ชายนะคะถามว่า请问你家有几口人？请问你家有几口人？เราค่อยๆมาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำนะคะ 请问ขอถามหน่อย ต่อไปค่ะ คำว่าหนีค่ะ เด็กๆทราบอยู่แล้ว หนีแปลว่า คุณนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้ค่ะ มันจะเป็นคำที่อยู่ด้วยกันค่ะ คือหนีเจีย หนีเจีย หรือหนีเตอะเจียนะคะ ซึ่งในที่นี้ย่อๆค่ะ พูดโดยย่อ หนีเจียตัวนี้ หนีที่แปลว่าเธอ เจียแปลว่าบ้าน เพราะฉะนั้นคำนี้หนีเจียจะเป็นการกล่าวถึงบ้านของคุณค่ะ หนีเจีย บ้านของคุณค่ะ บ้านของคุณมีสมาชิกในครอบครัวกี่คน คำแปลของประโยคนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆเห็นไหมคะ คำว่าสมาชิกในครอบครัว อาจจะไม่ได้ระบุเจาะจงอยู่ในภาษาจีน แต่ก็สามารถอ้างอิงถึงคำว่าเจียนั่นเองค่ะ เจียที่แปลว่าบ้านนั่นเองค่ะ แปลได้ว่า บ้านของคุณมีสมาชิกในครอบครัวกี่คนค่ะ มาดูเด็กผู้หญิงตอบนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ จะเป็นคนที่ตอบคำถามนะคะ เด็กผู้หญิงบอกว่า我家有四口人我家有四口人ในประโยคนี้นะคะ เด็กๆ คำว่าซื่อตัวนี้ค่ะ เป็นการระบุตัวเลขค่ะ ซึ่งซื่อตัวนี้คือตัวเลขสี่นะคะ เด็กๆ เลขสี่ในภาษาจีน ซือจะเขียนเป็นตัวอักษรจีนให้ดูนะคะ ซื่อโขเหริน โขเหรินเมื่อกี้ก็คือที่เป็นการบอกจำนวนคนนะคะ我家有四口人คือการบอกว่ามีสมาชิกสี่คน หรือถ้าบ้านของเด็กๆไม่ได้มีสี่คนค่ะ อาจจะมีสามคน ก็จะเป็นซาน เด็กๆลองนับตัวเลขดูนะคะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 หนึ่งถึงสิบ นั่นเองนะคะ ก็สามารถนำคำศัพท์ตัวเลขมาเติมได้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างเป็นสี่คนนะคะ อ่า เรามาดูประโยคกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประโยคนี้นะคะ我家有四口人แปลว่า บ้านของฉันมีสมาชิกสี่คนนั่นเองค่ะ เติมเลขสี่ไปนะคะ เรามาดูความหมายของคำศัพท์ทีละคำค่ะ วอ วอ ตัวนี้แปลว่า ฉันนั่นเอง ทีนี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเมื่อกี้มีคำว่าหนีเจีย ที่แปลว่าบ้านของเธอ บ้านของคุณ เพราะฉะนั้นวอเจีย เปลี่ยนจากหนีเป็นวอค่ะ วอเจียก็จะกลายเป็นบ้านของฉันนั่นเองค่ะ วอเจีย แปลว่าบ้านของฉันนะคะ ต่อไปโยค่ะ โยก็คือคำว่ามีนั่นเอง ซื่อเขาเหรินก็เช่นเดิมค่ะ เป็นการบอกจำนวนสมาชิกว่ามีกี่คนนะคะ เรามาลองอ่านประโยคนี้อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม 一、二、三。我家有四口人แปลว่า บ้านของฉันมีสมาชิกสี่คนนั่นเองค่ะ เด็กผู้ชายถามต่อค่ะ เด็กผู้ชายถามต่อนะคะว่า你有没有妹妹？你有没有妹妹？แปลว่า เธอมีหรือไม่มีน้องสาว เธอมีหรือไม่มีน้องสาว เด็กๆมาดูความหมายทีละคำนะคะ หนีหรือหนีค่ะ แปลว่าเธอ โย แปลว่ามี 没有แปลว่าไม่มี 妹妹เป็นสมาชิกในครอบครัว คือน้องสาวนั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ไวยากรณ์โยวเหมยโยว โยวที่แปลว่ามี เหมยโยวที่แปลว่าไม่มี เมื่อนำมาเขียนติดกันแบบนี้เป็นการถามนั่นเองค่ะว่ามีหรือไม่มีนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเด็กผู้หญิงตอบว่าอย่างไรนะคะ เด็กผู้หญิงบอกว่า我没有妹妹我没有妹妹เดี๋ยวเราจะเขียนตัวจีนให้ดูนะคะ ลองดูลำดับขีดตามไปด้วยนะคะ我没有妹妹เด็กๆลองแปลดูได้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร อ่า เราลองมาดูทีละคำค่ะ วอแปลว่าฉันนั่นเอง 没有ก็คือไม่มี 妹妹ก็คือน้องสาวค่ะ สรุปได้ว่าประโยคนี้นะคะ ตอบว่า我没有妹妹ซึ่งก็คือฉันไม่มีน้องสาวค่ะ มาดูคำแปลทีละคำนะคะ 我แปลว่าฉัน 没有แปลว่าไม่มี 妹妹แปลว่าน้องสาวค่ะ เมื่อกี้เด็กผู้ชายถามว่าเธอมีหรือไม่มีน้องสาว เด็กผู้หญิงบอกว่าฉันไม่มีนะคะ เด็กผู้ชายก็ยังถามต่อค่ะ เด็กผู้ชายถามต่อว่าอย่างไร ถามว่า请问你有弟弟吗请问你有弟弟吗แปลว่า ขอถามหน่อย เธอมีน้องชายไหม ขอถามหน่อย เธอมีน้องชายไหม เรามาดูความหมายทีละตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆจำได้ไหม ชิงเวินเมื่อกี้เจอแล้วนะคะ แปลว่าขอถามหน่อยนั่นเองค่ะ ส่วนหนีนะคะ หรือหนี แปลว่าเธอ โย แปลว่ามีค่ะ คำศัพท์เดิมทั้งนั้นเลยนะคะ ตี้ติก็คือสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่งค่ะ คือน้องชายนั่นเอง มาใช้ลงท้ายประโยคคำถามทุกครั้งนะคะ เด็กๆ ประโยคนี้ค่ะ เด็กๆอ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ请问你有弟弟吗แปลว่า ขอถามหน่อย เธอมีน้องชายไหม ถามถึงน้องชายนะคะ มาดูค่ะว่าเด็กผู้หญิงจะตอบอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราซื้อจะเขียนตัวอักษรจีนไว้ให้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆการเขียนตัวอักษรจีนที่ดีต้องเขียนตามลำดับขีดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กผู้หญิงตอบว่าอย่างนี้ค่ะเด็กๆ 我有弟弟 สั้นๆเลยนะคะ 我有弟弟 เด็กๆคะ 有แปลว่ามี แสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ตอบว่าอย่างไรคะ เด็กๆลองเดาคำตอบดูนะคะ 我แปลว่าฉัน 有คือมี ตี้ติก็คือน้องชาย แสดงว่าประโยคนี้ค่ะ เด็กผู้หญิงตอบว่า ฉันมีน้องชายนั่นเอง เรามาดูคำศัพท์ทีละความหมายอีกครั้งนะคะ 我ค่ะ แปลว่าฉัน 有แปลว่ามี ตี้ติคือสมาชิกในครอบครัวน้องชายนั่นเองค่ะ อ่านอีกครั้งนะคะ 我有弟弟 แปลว่าฉันมีน้องชายค่ะ จากนั้นเด็กผู้ชายถามต่อค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ถามต่อนะคะ 你弟弟叫什么名字？你弟弟叫什么名字？ประโยคนี้ค่ะ เด็กๆคะจำบทเรียนการแนะนำตัวได้ไหมคะ บทเรียนที่ถามว่า你叫什么名字แปลว่าเธอชื่ออะไรใช่ไหมคะ ซึ่งไม่มีคำว่าตี้ตินั่นเอง แต่ค่ะ พอเมื่อเราใส่ตี้ติไปไว้หลังหนีอย่างนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นน้องชายของเธอค่ะ เราไม่ได้ เขาไม่ได้ถามชื่อของเรานะคะ เขาถาม เขาถามชื่อของตี้ติค่ะ เรามาดูความหมายทีละตัวอีกครั้งนะคะ หนีแปลว่า เธอค่ะ เด็กๆจำหว่อเจียได้ไหมคะ เจียแปลว่าบ้าน หว่อแปลว่าฉัน หว่อเจีย วางติดกันกลายเป็นบ้านของฉัน เพราะฉะนั้นหนีที่แปลว่าเธอ ตี้ติที่แปลว่าน้องชาย วางติดกันก็จะได้เป็นน้องชายของเธอค่ะ เจี้ยวกับหมิงจือ ความหมายเดียวกันก็คือชื่อค่ะ เฉินเมอที่แปลว่าอะไรนั่นเองค่ะ ในประโยคนี้อ่านอีกครั้งนะคะหนีตี้ติเจี้ยวเฉินเมอหมิงจือ ถามชื่อของตี้ตินะคะ ว่าน้องชายชื่ออะไรค่ะ เรามาดูค่ะว่าเด็กผู้หญิงตอบว่าอย่างไรนะคะ เด็กผู้หญิงบอกว่า 他叫หวังเสี่ยวซิง 他叫หวังเสี่ยวซิง ทาเด็กๆจำได้ไหมคะ ใช้ในการพูดถึงเขา ผู้ชายค่ะ เขาที่เป็นผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นความหมายของทาค่ะ แปลว่าเขานั่นเองค่ะ ความหมายของทาแปลว่าเขานั่นเองค่ะ เจี้ยวค่ะ เช่นเคยเหมือนกับตอนถามเลย แปลว่าชื่อนะคะ หวังเสี่ยวซิง ตัวนี้เป็นชื่อของเด็กผู้ชายก็คือน้องชายนั่นเองนะคะ หวังเสี่ยวซิงค่ะ เรามาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทาเจี้ยวหวังเสี่ยวซิง เขาชื่อ หวังเสี่ยวซิง จบแล้วค่ะสำหรับบทสนทนานะคะ เด็กๆคะบทสนทนานี้ค่อนข้างจะยาวนะคะ แต่ว่าเป็นประโยคที่เป็นประโยคเก่าทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะ เหล่าซือปิ๋มจะให้เด็กๆลองฝึกอ่านค่ะ ลองฝึกอ่านและลองฝึกสนทนาโต้ตอบระหว่างคนสองคนนะคะ ลองจำลองสถานการณ์ดูค่ะ อาจจะขอความร่วมมือจากผู้ปกครองหน่อยนะคะ ให้นักเรียนเป็นคู่ฝึกซ้อมหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในคาบออนไลน์นะคะ เราซื้อจะให้เด็กๆค่ะ มาลองฝึกกับเราซื้อค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เด็กๆ ถ้ายังจำไม่ได้ สามารถดูในเนื้อหาได้ค่ะ ขอแค่ให้ลองฝึกออกเสียงมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวในคาบออนไลน์เราจะได้เรียนได้อย่างราบรื่นขึ้นนะคะ เด็กๆคะ สำหรับวันนี้เราชื่อปิมต้องลาไปแล้วค่ะ ใจเจียน
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ